أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم วันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่ ซึ่งบทนี้อาจจะยากสักหน่อย เป็นอักษรที่มีการอ่านซ้ำ ตัวแรกก็คือตัวอาลิฟ ตัวอาลิฟ ที่เรา เข้าใจ คือขีดยาวๆลงมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวที่สองคือตัวบะตัวตะ ตัวซะตัวยีมตัวฮะตัวคอตัวดาน เรียงไปจนถึงตัวยะ นี่คือบท ที่เรากำลังจะอ่าน ซึ่งบทนี้ จะมีความยากอยู่ตัวแรก ตัวที่สองตัวที่สามก็จะง่ายขึ้น เดี๋ยวจะอธิบาย ในตัวแรกให้ฟัง ตัวแรก ตัวอาลิฟ นะตัวอาลิฟตัวแรกตัวอาลิฟตอนนี้ อาลิฟอะไรอาลิฟอา บาริฟฟัตฮะอาลิฟอา เมื่ออาลิฟอา ไปตีกับตัวลามนี่คือเครื่องหมายตี สุกูล สุกูล เครื่องหมายตีอาลิฟ อาลิฟลามอัล อาลิฟลามอัลสุกูลมายังไงในเมื่อเรากำลังจะอ่านตัวนี้ กำลังจะบอกว่าอาลิฟ ลาม ชัดดะ และก็มีอาลิฟอีกตัวหนึ่งซ้อนอยู่ และมีบาริสฟัตฮะอยู่บนตัว อาลิฟและมีบาริสฟัตฮะอยู่บนตัวลาม ซึ่งตัวอาลิฟตัวนี้คือ สุกูล แต่ไม่ใส่สุกูลให้ ฉะนั้น ตัวลามตัวนี้ ตัวลามตัวนี้ก็คือลามตัวนี้ ชัดดะตัวนี้ ก็คือตัวแรกของตัวนี้ เพราะในตัวชัดดะ มันคือเครื่องหมายซ้ำ คือเครื่องหมายซ้ำ ซ้ำยังไง คือตัวลาม ตัวลามสองตัวนะครับตรงนี้ตัวลามสองตัว ตัวลามสองตัวอยู่ในเนี้ย นี่คือชัดดะเครื่องหมายซ้ำซ้ำตัวไหนซ้ำตัวลามนั่นเองซ้ำตัวที่หนึ่งตัวที่สอง นี่คือการแยกออกมา แล้วบวกด้วยอาลิฟ เขียนผิดบวกด้วยอาลิฟ อาลิฟอะไรอาลิฟตาย บาริสฟัตฮะตัวนี้ก็คือบาริสฟัตฮะของอันนี้ อาลิฟ ลาม อัล ลาม อาลิฟ ลา อ่านว่า อัลลา อาลิฟ ลาม อัล ลาม อาลิฟ ลา อัลลา ชัดดะ เราจะอ่านว่าซับดูก็ได้ ชิดดะก็ได้ อาลิฟ ลาม ชัดดะ อัล ลาม อาลิฟ ลา อัลลา อาลิฟ ลาม ซับดู อัล ลาม อาลิฟ ลา อัลลา อาลิฟ ลาม ชิดดะ อัล ลาม อาลิฟ ลา อัลลา ก็ตัวเดียวกันนะให้จำว่าชัดดะก็คือเครื่องหมายซ้ำ ฉะนั้นมาดูต่อ หลังจากที่เราอ่านอาลิฟลามอัลลามอาลิฟลาอัลลา เราอ่านได้แล้วอาลิฟลามอัลลามอาลิฟลาอัลลา ตัวที่สองคือตัวบะ ตัวบะ มีบาริฟัตฮะมีชัดดะ แสดงว่าชัดดะอยู่บนตัวลามก็แสดงว่าตัวลามสองตัวอีกทีหนึ่ง บะลามอ่านว่าไงบะบาติลามบะลามบัลลามอาลิฟลาบัลลา บะลามบัลลามอาลิฟลาบัลลา ต่อไปเปลี่ยนจากบะเป็นตาบ้าง ตาตาจะออกยังไงตีลามตาลามตัลลามอาลิฟลาตัลลา ต่อไป ตัวซะ ซะซาตีกับลามจะออกเสียงยังไง ซะลามซัลลามอาลิฟลาซัลลา ยีม ยีมลามยัลลามอาลิฟลายัลลา ตัวฮะ ฮะลามฮัลลามอาลิฟลาฮัลลา เคาะลามคอลเคาะคอเดิมๆคือเคาะคอเมื่อตีลามจะออกว่าคอล ไม่ออกว่าขั้นเพราะเดิมๆคือเคาะคอ เคาะลามคอลลามอาลิฟลาคอลลา ดาลามดัลลามอาลิฟลาดัลลา ตัวซาน ซานลามซัลลามอาลิฟลาซัลลา รอลามรอลลามอาลิฟลารอลลา ต่อไปตัวไซ ไซลามซัลลามอาลิฟลาซัลลา ซีนซีนลามซัลลามอาลิฟลาซัลลา ตัวชีน ชีนลามชัลลามอาลิฟลาชัลลานี่คือตัวอาลิฟ อาลิฟ ซอดลามซอนชอซอตีลามออกว่าซอนซอดลามซอนลามอาลิฟลาซอนลาดอดลามดอลลามอาลิฟลาดอลลาตอลาม ตอลออกว่าตอลตอตอตีลามอ่านว่าตอลตอลามตอลลามอาลิฟลาตอลลาซอลามซอลลามอาลิฟลาซอลลา ตัวไอน์ ไอลามอันลามอาลิฟลาอัลลาตัวเกนเกนกอปฏิลามเกนลามกอลลามอาลิฟลากอลลาฟาลามฟัลลามอาลิฟลาฟัลลาตัวฟามีจุดหนึ่งจุดข้างบนมีหัวตัวกอฟมีสองจุดก็มีหัวด้วย กอฟลามกอลลามอาลิฟลากอลลา ตัวกัฟ กัฟลามกัล ลามอะลิฟลา กัลลา เราจะเห็นว่าตัวกัฟนี้จะไม่เหมือนกับตัวเดิมๆ ตัวกัฟนะ กัฟ กัฟ ตัวกัฟเนี่ย แต่เมื่อมีการเขียนติด มีตัวลามมาติดหลังตัวกัฟ กลายมาเป็นขีดยาวๆ แล้วก็นี่คือตัวกัฟ กัฟลามกัล ลามอะลิฟลา กัลลา ตัวลามสองตัวตีกัน ลามลามลัล ลามอะลิฟลา ลัลลา มีมลามมัล ลามอะลิฟลา มัลลา ตัวนูน นูนลามนัล ลามอะลิฟลา นัลลา ถ้าหากว่าเราเห็นว่าตัวจุดเนี้ยอยู่ด้านล่างก็เป็นตัวบะ หากว่าจุดนี้อยู่ข้างบนก็ตัวนูน หากว่าจุดตรงนี้เพิ่มเข้ามาเป็นสองจุดก็ตัวตะ สามจุดก็ตัวซะ หากว่าด้านล่างเป็นสองจุดด้านล่างก็เป็นตัวยะ ก็เหมือนตัวเนี้ย ตัวยะ เห็นไหม เขียนเหมือนกัน ตัวบะ ตัวตะ ตัวซะ เหมือนกันเลย ตัวนูน ตัวยะ สังเกตจุดของมันก็พอ ต่อไป วาวลามวัล ลามอะลิฟลา วัลลา ตัวฮะ ฮะลามฮัล ลามอะลิฟลา ฮัลลา ลามอะลิฟลา ยาสองจังหวะ ก็ตัวนี้แหละ ลามอะลิฟลา ลามอะลิฟลา นี่ก็ตัวอะลิฟ นี่ก็ตัวอะลิฟ ตัวแรกก็คือตัวลาม ตัวที่สองคืออะลิฟ ฮัมซะห์ไม่มีสระ ยะลามยัล ลามอะลิฟลา ยัลลา ก็จบบทนี้ ถ้าเราตั้งใจทำความเข้าใจในบทนี้ที่เราคิดว่ามันยาก มันจะไม่ยากเลย ให้เข้าใจตัวอาลิฟ ตัวบะ ตัวตะ เมื่อเราอ่านอาลิฟ ลามอันเสร็จปุ๊บ อ๋อ หลังจากตัวอาลิฟเสร็จเป็นตัวบะ ก็ตีกับลามอีก บะลามบัล หลังจากตัวบะ เราก็เปลี่ยนเป็นตะ ลองดูดิ ตะลามตัล ก็หลังจากตัวตะเสร็จ ตัวซะ ซะมันตีลาม ดังยังไง ดังว่าซัล ตัวยีมตีลาม ดังยังไง ดังว่ายัล ยะยาตีลาม ว่ายัล โอเค